ตัดเล็บให้ไม่เหนียว เล็บเองยาวจริงเชียวเนี่ย มันเขี้ยว เมื่อมีน้ำเลี้ยงเขาก็เต้นไม่เลี้ยงละ
เพียงได้เคียงข้างกันมันก็เป็นความสุขของฉัน
จุกกึ๋ยมันเป็นอะไรของมัน
อย่าไปอย่างนั้นกลับเข้าไป
อุ้ย
เฮ้ย นี่
ไอ้เต่าเราอะว่ายน้ำได้ไหมเออเขาว่ายไม่ได้นะงูบ้าอะไรวะเนี่ยมันไม่มีปากจะพูดเอาไม่แกว่งไปแกว่งมายวกกูเนี่ย
เร็วกว่านี้ได้ไหมพี่
เท่านี้ก็ดีนักหนาแล้วไอ้น้องพี่เดินแค่ปีละสองเมตร
ว้ายเต่าเปรตมา
มานี่กูจะฆ่ามึง นิดนึงกูจะได้กินแมวแล้ว
แมวตัวไหน
ไหนรสชาติเป็นยังไงวะ หืมลิ้นเองอ่ะขอชิมหน่อยเดี๋ยววะเฮ้ยคนละปากคนละฝาเฮ้ยปากเต่าก็เหมือนปากกาเลยเฮ้ยคมกัดหัวนมแมวเล่น
อ้าย
ไปไหนมึงกูไวนะมึงเต่าทะลึ่งไม่เลิกหรอกอย่าหวังอยากอยู่แบบโสดลำพังหรือไม่มีทาง อุ้ยดูมันใช้กูเป็นฐานทะยานตัว ไอตัวนี้มันมาทัวเกาะเต่าหรือ